มึนมึนจริงๆ บอกบอกว่าไม่ให้ขายก็จะขาย
มึน
บอกว่าที่ยังไม่พร้อมก็จะขาย
อืม
บอกว่าเรายังไม่ทำอะไรเลยก็จะขาย
เออ
ไม่ให้ขายก็ไม่ให้ขายก็จะมานอนอยู่ตรงเนี้ยไม่ไป
เออ
ถ้าไม่ให้ขายก็จะนั่งอยู่ตรงเนี้ยทั้งวัน
วันจันทร์พี่ยาหยุดมันก็มา
เออ มันก็มา
เออ
มันไม่เคยให้พี่อาพักเลย
เออ
เออ ตั้งแต่ต้นเลยเนี่ย
เอาไหมมาโยมมาเฮ้ย
เฮ้ย
เฮ้ย
พอวันแรกมันไม่ได้ขาย
อร่อย
มันก็บอกว่าผมไม่มาขายหรอก ผมแค่มานั่งดูพี่เฉยๆเนี่ยทั้งวันได้ไหม
เออ
อยากเออนั่งอยากนั่งดูก็นั่งดูไป เราก็ดูที่มันจะนั่งได้แค่ไหน
อ่า
มันก็นั่งตั้งแต่เช้ายันเย็นมันก็นั่งอยู่ตรงนั้นแหละ
อ่า
อ่ะ พอเราเลิกงานอ่ะมันยังไม่กลับอีก
เออ
แปดโมงมันนั่งเฝ้าห้าโมงเย็นพี่ยาเลิกงานมันก็ไม่กลับ
อ่า
มันก็เฝ้าอยู่นั่นแหละพี่จะเมื่อไหร่จะให้ผมขายสักทีเนี่ย
เอาคือมานั่งเฝ้าให้ขาย
นะพี่ยาบอกว่าพี่ไม่พร้อมมันบอกผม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 เอามาได้หมดแหละร่มเริ่มผมขนมาเองพี่ไม่ต้องทำอะไร พี่แค่บอกว่าให้ผมขาย
พี่ยาร้อนก็ร้อนไปนะเนาะ
อ่าขอบคุณพี่เขาหน่อยดิเฮ้ย
อ่า แล้วทีนี้ปึ๊บ
เออ
เออ ส้มตำกับไก่ย่างคู่กันอยู่นะ
เอ อพี่ยาก็เป็นเจ้าของก็ร้อนก็ร้อนไปสิเออ
ใช่ แต่พอมาขายแล้วก็ไม่จบไม่สิ้น
อ่า
เออ
มาอีก
ยังไงอีกพี่ยา
คอมเมนต์มาแล้วพี่ยาพ่อค้าไก่หน้างอพี่ยาพ่อค้าไก่หงุดหงิด
เออ เออ
พ่อค้าไก่อย่างนั้นอย่างนี้ก็อีกแหละก็เดือดร้อนพี่ยาอีกแหละต้องมาอบรมบ่มนิสัยมัน
อ่า
ก็มาถามว่าทำไมมันถึงเป็นอย่างนี้ฟิลทำไมไม่ไม่ไม่ยิ้มกับลูกค้าเปลี่ยนแล้วพูดจาดีขึ้นแล้วต้องคือต้องยกโทษให้น้องเขาด้วยนะเพราะน้องเขาเป็นเด็กนะคนน้องเขาเป็นเด็กไงแต่เราก็ตีสั่งสอนไปแล้วนะ
กันมายมรอบหนึ่งแล้ว
พี่ยาก็ตีแล้วเตือนแล้วนะเขาก็เปลี่ยนเป็นคนใหม่นะทุกวันนี้พลิกชีวิตยังไงบอกเขาไปที่ลูก
คิดมากครับแต่ว่าหนี้รถก็จะหมดแล้วครับพี่
ใช่
ตอนแรกเป็นหนี้เท่าไหร่
ตอนแรกเป็นที่อะไรคือ
เงินเดือนศาสตราจารย์ด็อกเตอร์เลยนะ
พี่ยา
เมื่อก่อน
ไก่นี่ร้านพี่ยาหนูขอขายไก่ย่างไม้ละสิบห้าบาทนะ
คือพี่ยาคิดว่าให้น้องเขาขายไปคนเดียวเพราะว่าหนูมาสวนหมดแล้ว
เออเออ
นะพี่ยาคิดว่าหนูไปเล่นละครบ้างอะไรบ้างเออ
อ่ะ มันลดตรงนี้แหละ
เอ อ
เฮ้ยตบมือที่บ้าน
ตบทั้งวัน
ไป วันแรกที่ยังไม่ได้อยู่ที่โรงงานเนี่ยขายได้วันละกี่ไม้
เออเอออยาก
ขายที่อื่นอ่ะ
เออ
หกสิบนี่ว่าถือว่าคุ้มแล้วนะพี่
อ่า
หกสิบนี่ดีใจโอ้ย
แต่พอมาอยู่ตรงนี้ได้วันละกี่ไม้
ฮะ
สองพันหนึ่งร้อยไม้ขายได้กำไรวันละเท่าไหร่
บอกเลย
บอกเลย บอกเลย
วันทุกวันนี้เจ็ด
เออขายได้กำไรวันเจ็ดพันชีวิตที่แบบเปลี่ยนไหมพอมาอยู่กับพี่ยานี่เปลี่ยนไหมนิสัยนี่ดีขึ้นด้วยใช่ไหมไม่ได้เปลี่ยนแต่เงินนะพี่ยาเปลี่ยนนิสัยให้ด้วยนะแม่ค้าที่อยู่ตรงเนี้ยจะต้องพูดเออต้องดีกับลูกค้าไม่ว่าลูกค้าตีอะไรมาเราต้องทำให้เขาให้ได้เพราะเรารักลูกค้า เราอยู่ได้เพราะ ได้ถ้าลูกค้าพูดอะไรเราต้องทำ
อ่า
พี่ญาจะเป็นคนไม่นิ่งดูดาย จะคอยมาตรวจสอบสินค้าทุกร้านเลยว่ามันดีไหมมันขาดไหมมันเหมือนเดิมไหม
แม่ร้านไหนหล่อสุดโสดด้วยหนูจอง
ฮะร้านไหนเหรอ
ร้านไหนหล่อสุดโสดด้วย
ร้านน้ำส้ม
ร้านน้ำส้มโอ้ย
น้ำส้มเขามีเมียแล้ว
อ๋อเหรอ
เออเขามีเมียแล้ว
รอรับรอ
ตัวแฟนมาจากไหน
เฮ้ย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  เถ้าแก่กี้พูดอย่างนี้ได้ไงพี่เอกเขาตาขวางเลยนะ
อะไรนะ
เออ
เฮ้ย
เออพี่เอกก็โสดเพราะให้ให้เลขามาย่าง
เขาถามว่าร้านไหนหล่อสุด
ครับ
เออ
เถ้าแก่กี้บอกร้านน้ำส้ม
เออหล่อสด เออ
พูดอย่างนี้ได้ยังไง
ก็ต้องน้ำส้มนะครับจะไปแข่งกับเขาได้ไงเรา
เออ
เออพี่เอกมาสายน่ารักพี่เอกไม่ได้มาสายหล่อ
เออ
อืม
แก่ถ้าแก่ลืมปลากระป๋องไม่ได้ไม่ใช่ว่าพี่ยาไม่รู้นะ
ขอบคุณนะ confirm นะสปอนเข้าได้
เขาก็ยังรู้สึกเหมือนเดิมกับพี่ยาพี่ยารู้สึกได้ว่าเขายังซื่อและมันจริงใจเป็นเด็กที่จริงใจมาก
เพราะว่าหน้าแน่นมากหน้าแน่นมากแล้วแบบไม่ร้อนด้วยนะ
อันนี้คือ
เออ
ไอ้ระบายพูดออกมาเลย
แกแกสอนทุกอย่างว่าจะเป็น เรื่องการพูดหรือว่าเรื่องการค้าขายเราแนะนำแบบทุกอย่างครับให้เราแบบว่า
ปลากระป๋องก็รอ มีคนคอมเมนต์มา ปลากระป๋องก็รอ
อย่าร้องลูกอย่าร้องอย่าร้อง
เออเนี่ย
แนะนำนี้แนะนำให้เพื่อใครพี่ยาแนะนำเพื่อใคร
ใช่ปลากระป๋องก็รอเนี่ย
เพื่อลูกค้าแล้วพ่อค้าแล้วก็เพื่อทุกคนที่มาหาพี่ยาครับ
เพราะอะไรพี่ยาถึงต้องเตือนลูกค้าแม่ค้าเพราะถ้าวันหนึ่งพี่ยาไม่ได้อยู่บนโลกใบนี้แล้วเขาจะต้องอยู่ได้ด้วยตัวเองไงเออ
รอต้องพ่อค้าปลากระป๋อง
ไป
ขอบคุณมาก ไป